Hello Hong Kong ตั๋วบินฟรีไปฮ่องกง 500,000 ใบกำลังจะได้ลงทะเบียนกันแล้วนะคะ คนไทยเตรียมตัวพร้อมหรือยัง กับโครงการ Hello Hong Kong ที่รัฐบาลฮ่องกงเขาจัดให้ จะเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมกันแล้ววันที่ 1 มีนาคม ถ้าอยากรู้ว่าจะต้องไปลงทะเบียนที่ไหน ติดตามกันในคลิปนี้เลยค่ะ กับรายการ PrtyBIZ และวิธีการกดลงทะเบียนเพื่อชิงตั๋วเครื่องบินไปฮ่องกงฟรีนะคะ เราเข้าไปที่ wow.hongkongairport.com ค่ะ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ที่ทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะคะ พอกดเข้าไปก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ World of Winners แจกตั๋วฟรี 500,000 ใบ สนับสนุนโดยโครงการ Hello Hong Kong ค่ะ เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ก็จะเห็น Select your departure location ค่ะ ว่าเราจะบินมาจากที่ไหน ก็กดเลือกเลยนะคะ ที่เป็นรูปหน้าต่างเครื่องบินที่เป็น Thailand กดเข้าไป เลื่อนลงมานิดนึงค่ะ ก็จะเจอว่าจะไปสายการบินไหน Cathay Pacific หรือว่าฮ่องกงแอร์ไลน์คลิกเข้าไปที่สายการบินที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็จะเจอหน้าที่ให้ลงทะเบียนได้ค่ะ อันนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมกันวันที่ 1 มีนาคมนะคะ แล้วก็บอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนที่ลงทะเบียนจะได้ตั๋วบินฟรีนะคะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ เราก็มาลงทะเบียนเอาไว้ ส่วนวิธีการเลือกว่าใครจะได้ไปก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของแต่ละสายการบินอีกทีหนึ่งค่ะ ตั๋วเครื่องบิน 500,000 ใบนี้นะคะ เขาก็จะแจกไปตามสายการบินต่างๆ 3 สายการบิน มีทั้ง Cathay Pacific ฮ่องกง Express ฮ่องกง Airlines ก็จะมีวิธีการแจกแตกต่างกันอย่าง Lucky Draw ซื้อ 1 แถม 1 อันนี้ต้องไปติดตามรายละเอียดกับตามสายการบินด้วยนะคะ พอลงทะเบียนแล้วนะคะ เราก็ไปติดตามกันในเว็บไซต์ของสายการบินแต่ละแห่งเลยค่ะ ว่าเขามีวิธีแจกยังไงกันบ้างอ๋อแล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าฮ่องกงมีอะไรสนุกสนุกทำกันบ้าง เฮ้ คุณนิว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามีไกด์พา
ใช่
ช็อปเปรี้ยวช้อปปิ้งเที่ยวเล่นค่ะช็อปเปรี้ยว
ไป ดูรองเท้า
เริ่มกันที่ย่านหม่งก๊กที่เราอยู่กันตอนนี้นะคะ ร้านรวงกลับมาคึกคักเต็มที่ แต่ว่าคนเดินถนนนะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคนฮ่องกงค่ะ วันนี้คุณนิวชวนมาหารองเท้าผ้าใบแจ๋วๆ เพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องรองเท้าผ้าใบต้องมาจัดกันที่ย่าน Lady Market ค่ะ แต่ของจริงของปลอมต้องไปวัดกันเองอีกทีนะคะ เดินหลงหลงหิวหิวคุณนิวพาไปหาของกิน
เนี่ยตรงนี้
นี่เจอละ แต่
Fish meat
คุณนิวให้งบมาแบบตื่นเต้นมาก จะอิ่มไหม
เนี่ยมีเท่านี้ อันนี้น่าจะรอดนะ
ก็พอรอดอยู่นะคะ หิวนั่นแหละ แต่ขนมอันนี้อร่อยจริง ในความหิวโซของโสธิดาเราจะไม่หยุดแค่นั้น เราจะไปกินนี่เลย ร้านบะหมี่เกี๊ยว ฮะ <coughs> ค่อยพอใจหน่อย คุณป้าเจ้าของพูดไทยได้ด้วยนะคะ เรื่องกินเนี่ยนะ ขอพี่บลัฟหน่อยเหอะ ที่นี่เลย Majesty Chinese Restaurant ที่นี่เลิศทั้งอาหารจีน ทั้งติ่มซำ คนท้องที่เขานิยมมาก เพราะว่าร้านแน่นเอียด เมนูแนะนำก็ต้องนี่ค่ะ เป็ดย่าง หมูแดงฮ่องกง แถมนี่ที่ไฮดีเหลาค่ะ อยู่ไทยไม่กินจะมากินที่ฮ่องกง เขาบริการดีงามผิดกับร้านฮ่องกงทั่วๆไปมากค่ะ และก็ด้วยความที่ไม่เคยกินนะคะ เราก็ enjoy มาก นี่ มีเส้นสนุกๆด้วย
โอเค
และที่นี่นะคะ สายมูมีเพียบเลยค่ะ วันนี้เรามาขอเงินขอทองกันที่วัดกังหันลม และเราก็มาขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกัน เพียงปิดท้ายที่มุมคลาสสิกฮ่องกง Symphony of Light ค่ะ และถ้าเกิดใครอยากรู้detail ของร้านต่างๆ ไปติดตามที่ SPACEBAR พาชิมค่ะ นี่เราได้ไปทำอะไรสนุกๆมาเยอะ และที่สำคัญโครงการฮ่องกงเนี่ยนะ เขาไม่ได้มีแค่แจกตั๋วเครื่องบิน
ว้าว โอ้เขาจ่ายอย่างอื่นด้วยเหรอพี่
เขาแจก voucher ให้เราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วย voucher มูลค่า 100 เหรียญฮ่องกงเลยนะ
โหเยอะอยู่ไปรับที่ไหนอะคะแบบนี้
ไปรับได้ 4 จุด คือจะต้องได้ตั๋วเครื่องบินก่อนมาถึงที่นี่
อ่า
แล้วก็ไปรับ
อืม อืม
ที่ 4 จุดตามนี้นะ มีฮ่องกง International Airport จิมซาจุย Star Ferry ฮ่องกง West Kowloon Station และฮ่องกงซูไห่มาเก๊า Bridge ฮ่องกง Port Passenger Clearance Building คูปองเนี่ยมีอายุ 30 วัน เอาไว้สำหรับคนที่อยู่ฮ่องกงไม่เกิน 90 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้น Resident ใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็การที่จะรับคูปองนี้ก็แค่จะต้องเตรียมพาสปอร์ตมาค่ะ พอลงทะเบียนเอาคูปองแล้วอ่ะมันจะมีให้ลงทะเบียน QR code อีก
อ่า
แล้วไอ้ลงทะเบียน QR code เนี่ยนะ มันก็จะเอาไปเป็นส่วนลดในการกินเที่ยวช้อปปิ้ง บาร์ต่างๆ ร้านอาหารต่างๆ อีกรวม 16,000 ร้านค้า แล้วก็รวมถึงยานพาหนะด้วย อย่างนั่งรถลงเรือรถบัสรถได้หมดเลย เก็บค่าตั๋วมาเที่ยว แล้วเขายังให้โปรโมชั่นในการท่องเที่ยวกับเราด้วยค่าเข้าสถานที่ต่างๆก็ด้วยนะ
ว้าว
museum อะไรเนี่ยมีส่วนลดให้หมดเลย
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะ แถมอีกอย่างหนึ่งนี่มีลิงก์เป็นลิงก์อีเวนต์ 250 อีเวนต์สำหรับปี 2023 นี้ค่ะ ไปลองดูกันได้ว่าเผื่อมีอีเวนต์ไหนอยากมาจะได้จัดทริปเพื่อที่จะมาฮ่องกงในเวลาที่เราอยากจะมาดูอีเวนต์นั้นก็ได้แน่เขาจัดเพื่อปีนี้โดยเฉพาะ
อ่า
โครงการ Hello Hong Kong นี้นะคะ รัฐบาลเขาก็จัดขึ้นเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวค่ะ หลังจากที่โควิด -19 ทำเอาซบเซาไปถึง 3 ปีทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวลดลงจากปีละ 56 ล้านเหลือแค่หลักแสนเท่านั้นเอง และการทุ่มทุนเกือบหมื่นล้านครั้งนี้ก็สมฉายาเมืองหลวงแห่งการเงินของทวีปเอเชียจริงๆค่ะ ถ้าดูแล้วอยากไปกับใครก็แชร์ให้คนนั้นนะคะ และอย่าลืมติดตามเรื่องราวธุรกิจที่ค่อนข้างจะธุรกิจที่ทั้งง่ายและสร้างแรงบันดาลใจได้กับ PrtyBIZ ชอบกดไลค์ใช่กด Subscribe ไว้นะคะ